สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง Block A นะครับ ได้เวลากับความบันเทิงหอมกลุ่นกับภาพยนตร์เรื่องดัง รายการที่จะเจาะลึกเบื้องหลังภาพยนตร์ อัปเดตข่าวภาพยนตร์ใหม่ๆ พร้อมตัวอย่างภาพยนตร์ที่คุณจะได้ชมที่นี่ก่อนใคร ในรายการ Popcorn Show กับผมเจมส์ศุภวิชญ์บุญเกษมทาง Block A True Vision ช่อง ห้าสิบสี่ และ เจ็ดสิบ ครับ เข้าฉายมาแล้วนะครับ หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆ ตอนนี้ก็ทำรายได้ทะลุ สองร้อย ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Transformers สี่ มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ในช่วง Pop News วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันครับ ไปติดตามกันได้เลยในช่วง Pop News
ได้เวลาของการอัปเดตข่าวคราวในช่วงของ Pop News กันแล้วครับ สัปดาห์นี้นะครับเรามีเรื่องราวความสำเร็จของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งศตวรรษมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ หลังจากที่เปิดฉายไปทั่วโลกพร้อมกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับ Transformers สี่ มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็สามารถขึ้นไปครองอันดับที่หนึ่งในทุกประเทศที่เข้าฉาย โดยในสหรัฐอเมริกานะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเปิดตัวสัปดาห์แรกด้วยรายได้ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ กลายเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของปี สองพันสิบสี่ ที่เปิดตัว หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับตลาดทั่วโลกนะครับ Transformers สี่ ก็สามารถทำรายได้ไปกว่า สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เท่ากับว่าใน สี่ วันแรกที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดตัวทั่วโลก ก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ คุ้มทุนสร้าง สองร้อยสิบ ล้านเหรียญไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนในประเทศไทยเองนะครับ ภาพยนตร์ภาคที่ สี่ ของมหาจักรกลต่างดาวเรื่องนี้ ก็สามารถทำรายได้ สาม วันแรก หนึ่งร้อย ล้านบาท และขณะนี้ หนึ่ง สัปดาห์เต็มนะครับ ก็สามารถทำรายได้ทะลุ สองร้อย ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อย และมีความเป็นไปได้นะครับว่าหลังสิ้นสุดโปรแกรมฉายแล้ว ภาพยนตร์ Transformers สี่ จะสามารถทำรายได้ในไทยไปกว่า สามร้อยหกสิบ ล้านบาท มากกว่าภาคที่ สาม ที่ทำไว้ สามร้อย ล้านบาท ทำให้ Transformers สี่ ขึ้นแท่นกลายเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลในประเทศไทย
ครับผมก็เชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับ ก็มาดู Transformer ภาคสี่นะครับ ก็เป็นหนังที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นน่าดูแล้วเทคนิค ซี จี ก็ดีด้วยครับ ก็อยากจะฝาก ผู้ชมมาดูกันเยอะๆ
ค่ะไงก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาดู Transformer ภาค สี่ กันนะคะ Age of Extinction นะคะ รับรองว่ามันสนุกครบรสแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เป็นคอ Transformers อยู่แล้วนะคะ ห้ามพลาดค่ะ
ไหนๆก็พูดถึงความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับ ก็เลยจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้กันสักหน่อยครับ Transformers สี่ นั้นนะครับ นอกจากจะมีการเปลี่ยนดารานำชุดใหม่แล้ว ในภาพยนตร์ภาคนี้ยังมีการอัปเกรดเหล่ารถยนต์ออโตบอทและเหล่าดีเซปติคอนวายร้ายทั้งหลายด้วย อย่าง Optimus Prime ก็มีการสร้างรถบรรทุกคันใหม่ขึ้นมา ให้แตกต่างจาก สาม ภาคแรก ดูร้อนแรงและยิ่งใหญ่กว่าเดิม เช่นเดียวกันกับ Bumblebee ที่มีการอัปเกรดรถยนต์คาเมโลสีเหลืองให้ดูเท่และเฉี่ยวกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีรถอย่าง Chevrolet Corvette Stingray และที่ขาดไม่ได้ก็คือ รถของตัวร้ายล็อกดาวน์ที่กลายร่างเป็น Lamborghini รุ่นใหม่ล่าสุด สุดเฉี่ยวดุสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปชมความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็รีบไปชมกันนะครับ ก่อนที่จะพลาดเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี Transformers สี่ มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์
The situation remains unstable. All citizens are ordered to evacuate the downtown area immediately. Chicago is under attack.
What we are witnessing is one of the most intense attacks in human history. The Pentagon has just declared this a state of national emergency.
A blast of blue light just shot up from the top of a tower downtown.
เหล่าออโตบอทต้องแฝงตัวหลบซ่อนจากมนุษย์ เพราะจากสงครามครั้งนั้นทำให้มนุษย์มองว่าเหล่าจักรกลเป็นศัตรูที่อาจจะรุกรานโลกได้ทุกเมื่อ
The world remains on high alert. The threat of the Transformers lingers on.
นอกจากนี้แล้ว เทคโนโลยีในตัวเหล่า Transformers ก็เป็นประโยชน์กับมนุษย์ ดังนั้นการไล่ล่าเหล่าจักรกลโดยมนุษย์จึงเกิดขึ้น
A rare metal. Molecularly unstable.
It's what they're made of.
มาร์ควอลเบิร์กดาราหนุ่มชื่อดัง จากภาพยนตร์ดังอย่างเท็ดหมีไม่แอปแสบได้อีก และ Pain and Gain ได้มาร่วมงานในภาพยนตร์ภาคใหม่ของ Transformers
Bring it up. All the way.
A truck? Dad, please tell me you didn't spend our money on this.
Oh, no, don't worry, he didn't. He spent my money, one hundred fifty bucks of it.
As an advance on your regular paycheck.
What regular paycheck?
Which you will get back.
When?
Never. We're broke.
I knew it.
Sweetheart, could you please not drive a wedge between employer and employee?
Hold on, I thought we were partners.
Look, I came up short, okay? I had to buy her a prom dress. You want me to deny her a prom dress?
Might as well. You denied her a prom date.
No, I offered to take her and chaperone.
Nobody wants to go to the dance with their dad. It's weird.
It's not the issue.
Well, maybe it should be.
Sweetheart, your shorts are <laughs> shrinking by the second, okay? Cold water air dry, please.
It's actually your character, Kate Yeager. What is he like?
Uh, he's a pretty overprotective dad, but, you know, he had a child in high school, and, you know, uh, his mom, her mom is no longer alive, and I'm just trying to get her to graduate and keep her from making the same mistakes that my mom, her mom made, that me and her mom made. I apologize.
Coming!
Are you working with lasers? If so, I'm not coming in.
You guys have never seen a truck like this before. Get in here. Lock that door.
It doesn't have a lock.
Look. Look at the hole in the radiator. Look at the size of it. Something blew a hole in it.
Yeah, so?
It's not normal steel. The shrapnel in the engine, it ripped all the connections apart. And watch, and this took some K-genius. You are gonna love this. Want to hook this back to a working battery? Oh yeah. I don't think it's a truck at all. I think we just found a transformer.
Dad!
I'm gonna ask you this once. Where is Optimus Prime?
Sawati first, because I don't want to forget. <laughs> Sawati, how are you? Yes, I'm hoping that everybody in Thailand goes to see Age of Extinction and really enjoys it. It's uh, it's new and different and exciting, and I think uh, Michael Bay really raised the bar. I think it's better than the other three, so I think you'll enjoy it.
Please uh, come to see uh, Transformer four, Age of Extinction. I was in the movie. Hope you like it.
Come out and watch Transformers four.
This is not war. It's human extinction.
Oh my God!
Bumblebee!
How many more of my kind must be sacrificed?
You gotta have faith, Prime.
เตรียมพบกับอุบัติการณ์ครั้งใหม่ของมหาสงครามจักรกลเมื่อมนุษย์กลายเป็นผู้ล่าและเหล่าจักรกลกลายเป็นผู้ถูกล่าศึกสองด้านของเหล่าออโตบอทส์เมื่อต้องหนีการไล่ล่าจากมนุษย์และเผชิญหน้ากับกองทัพจักรกลสังหารกลุ่มใหม่มหึมาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟที่ผู้ชมทั่วโลกรอคอยยืนหยัดสู้ร่วมกันหรือยอมเผ่าพันธุ์สูญสิ้นมาร์ควาเบิร์กใน Transformers สี่ มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์
เบรกกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเจมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนังเงินล้านกันนะครับ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับ